บทที่หนึ่ง รู้ตัวไม่ต้องเดี๋ยว รู้ตัวไม่ต้องเดี๋ยว ต้องที่นี่ เดี๋ยวนี้ ทันทีทันใด อย่าเรื่องมากหรือมากเรื่องในการรู้สึกตัว อย่าไปรอโอกาส อย่าไปรอเวลา หรืออย่าไปตั้งท่า เช่น เวลาทำงานยุ่งๆอยู่ ก็บอกว่า โอ๊ย นี่กำลังยุ่งอยู่ รู้ตัวไม่ได้หรอก หรือไม่มีเวลาที่จะรู้สึกตัวหรอก เพราะกำลังยุ่ง เดี๋ยว เอาไว้ให้เสร็จงานก่อน จึงค่อยรู้สึกตัวก็แล้วกัน หรือพองานเสร็จจริงๆ ก็บอกว่า เดี๋ยว ให้กลับไปถึงบ้านก่อน พอถึงบ้าน ก็บอกว่า เดี๋ยว ทานข้าวให้เสร็จก่อน พอทานข้าวเสร็จ ก็บอกว่า เดี๋ยว ไปเล่นกับหมากับแมวก่อน พอเสร็จ ก็บอกว่า เดี๋ยว เปิดทีวีดูข่าวซะหน่อยดีกว่า เพราะช่วงนี้ข่าวการบ้านการเมืองกำลังน่าติดตาม เมื่อดูข่าวดูละครเสร็จ ก็บอกอีกว่า เดี๋ยว ต้องอาบน้ำก่อนเห็นท่าจะดี <laughs> เมื่ออาบน้ำเสร็จ ก็บอกว่า โอ้ มีชุดขาวอยู่นี่ เดี๋ยว ต้องใส่ชุดขาวซะหน่อย พอใส่ชุดขาว ก็บอกอีกว่า อ๋อ ต้องขึ้นไปที่ห้องพระก่อนถึงจะถูกต้อง จุดธูปเทียนกราบพระบูชาพระรัตนตรัยให้เรียบร้อย พอเสร็จก็บอกว่า อ๋อ ต้องสวดมนต์ไหว้พระ สวดอิติปิโสร้อยเก้าจบ ต่อด้วยยอดพระกันไตรปิฎก แล้วปิดท้ายด้วยพระคาถาชินบัญชร พร้อมแผ่เมตตาครอบจักรวาลอีก สามถึงสี่ หน้ากระดาษ พอทุกอย่างเสร็จ เวลาก็ล่วงเลยไปมากแล้ว ดึกดื่นค่อนคืนแล้ว ถึงเวลาพักผ่อนหลับนอนแล้ว เห็นทีจะต้องเข้านอน เพราะทำมามากแล้ว เดี๋ยว เอาไว้พรุ่งนี้ ค่อยรู้สึกตัว ก็คงจะไม่เป็นไรกระมัง อะไรจะมากเรื่องถึงปานนั้น ทุกๆกิจกรรม รู้สึกตัวได้เลยท่าน รู้สึกตัวได้ในทุกกิจกรรม อย่าไปมีเงื่อนไขใดๆเลยกับการรู้สึกตัว ต้องเป็นอากาลิโก คือไม่ขึ้นอยู่กับการไหนๆ เวลาใดๆ หรือณแห่งหนตำบลใด และไม่ต้องไปจัดสรรปั้นแต่งอากัปกิริยา ลักษณะลีลาท่าทางต่างๆขึ้นมาเป็นแบบฉบับ ในการรู้สึกตัว โดยเฉพาะ ไม่ต้องพยายามทำให้ดูดี สวยงามอ่อนช้อย นุ่มนวลละเมียดละไม เป็นระเบียบแบบแผน เป็นปกตินั่นแหละ แล้วก็รู้สึกตัวไปตามปกติ ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำ หรือดัดจริตแต่อย่างใด มีความเป็นปกติในการรู้สึกตัว และเป็นผู้มีความรู้สึกตัวเป็นปกติ จนเป็นอุปนิสัย เป็นอัตโนมัติ คือ รู้สึกตัวได้เองโดยปราศจากการกระทำ ไม่สูญเสียความรู้สึกตัวไปไหน อยู่กับความรู้สึกตัว และเมื่อถึงช่วง จิตดวงสุดท้ายก่อนจะตาย กิเลสก็ไม่มีโอกาสจะเข้ามาเยือนจิตได้ เพราะ รู้สึกตัวอยู่ จิตก็บริสุทธิ์ผ่องใส วิสุทธิ์เพราะไม่มีกิเลส อาจถึงขั้น ตกกระไดพลอยกระโจนนะท่าน ได้แก่ ชีวิตสมศรีสี หลุดพ้นจากกิเลสพร้อมกับการสิ้นชีวิต ไม่แน่นะท่าน พอถึงช่วงนั้นอาจเป็นได้จริงๆ แต่ช่วงนี้ เวลานี้ ขณะนี้ และที่นี่เดี๋ยวนี้ ต้องรู้สึกตัวก่อน ต้องรู้สึกตัวก่อนนะ ก่อนที่ท่านจะไม่มีความรู้สึก รู้สึกตัวไว้เถิดจะเกิดผล รออะไรไม่ได้อีกแล้ว วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังโอ้เอ้ลังเลอยู่กระนั้นเหรอ เรากำลังหาโอกาสเหมาะๆรอเวลาดีๆอยู่กระนั้นหรือ หรือต้อง ถึงเวลาในการไปเข้าคอร์สก่อนกระนั้นหรือ ต้องรอให้ถึงเวลาเชียวหรือ จึงจะรู้สึกตัวได้ ผู้เขียนขอเตือนว่า อย่าไปมีเงื่อนไขใดๆเลยในการรู้สึกตัว อย่าไปเรื่องมากหรือมากเรื่องเลย ในการรู้สึกตัว อย่าไปงอแงให้มากนักเลยในการรู้สึกตัว อย่าต้องถึงขั้นให้ครูบาอาจารย์มาคอยจี้คอยบอกเลย ท่านต้องคอยจี้คอยบอกตลอดเวลา นี่ เผลอแล้วนะ เผลอคิดแล้วรู้ไหม กำลังจ้องอยู่รู้ไหม กำลังเพ่งอยู่หรือเปล่า เป็นต้น สงสารครูบาอาจารย์เถิดท่านทั้งหลาย ช่วยตัวเองหน่อยดีไหม หรือจะยอมเป็นลูกเจี๊ยบไปตลอดกาล เป็นลูกเจี๊ยบ ที่มีอายุยาวนานที่สุดใน สังสารวัฏ หวังว่าคงไม่ถึงขั้นอภิมหาอมตะนิรันดร์กาล เอาล่ะ เริ่มฝึกรู้สึกตัวที่นี่เดี๋ยวนี้ ด้วยการฟังหนังสือเล่มนี้ รู้สึกตัวไปด้วยในการฟัง ฟังด้วยความรู้สึกตัว ถ้าท่านฝึกรู้สึกตัวได้จากการฟัง ที่นี่ทุกๆกิจกรรมในชีวิตประจำวัน จะรู้สึกตัวได้เอง เป็นธรรมดา